สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแนะนำให้คณะรัฐมนตรีนำข้อมูลของพื้นที่ที่ได้รับอุทกภัยมาบูรณาการเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับรวมทั้งทำแบบจำลองเพื่อคาดการณ์และบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ประชาชนจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดร้อยเอ็ดยังคงได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีที่เพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะนาข้าวที่ถูกน้ำท่วมเสียหายไปแล้วกว่า 50,000 ไร่ ชาวบ้านในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพากันเข้าแจ้งความหลังเอกสารทางราชการเสียหายไปกับน้ำท่วมก่อนหน้านี้ นานาชาติออกแถลงการแสดงความผิดหวังกับการเลือกตั้งของพม่าที่ขาดความบริสุทธิ์ยุติธรรมขณะที่พรรคฝ่ายค้านของพม่าเรียกร้องให้พรรคต่างๆร่วมกันคว่ำบาตรผลการเลือกตั้งครั้งนี้ สวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาของที่นี่ทีวีพพนะครับพบกับผม Tanpisit Lerdbamrungchai วันนี้นะครับห้องส่งของเราเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับเพราะว่ามีนักเรียนชั้นม.6/8 ได้เข้ามาศึกษาดูงานที่สถานีโทรทัศน์ทีวีพพนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งท่านครับ ด้านนี้อยากถามว่ารู้สึกยังไงกับการที่วันนี้ได้มาชมการออกอากาศของทีวีพพในครั้งนี้ครับ รู้สึกไง
ก็รู้สึกดีนะครับ ได้รับความรู้ นิดนึง
ครับแล้วได้รับความรู้แล้ว
ได้รับความรู้ได้รู้เรื่องหน้าเบื้องหลังเกี่ยวกับการทำงานนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับและช่วงนี้เรากลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับโดยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์เพื่อพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมครับ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน เวลา 17:59 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นการส่วนพระองค์ นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประชาชนที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมได้พระราชทานพระราชดำริในเรื่องการแก้ไขปัญหาอุทกภัยระยะยาวและทรงเน้นย้ำว่าต้องศึกษาระบบระบายน้ำและทำโครงการเพื่อช่วยไม่ให้น้ำท่วมขังสำหรับโครงการแก้มลิงได้กราบบังคมทูลว่าในเบื้องต้นส่วนราชการจะเข้าไปดำเนินการแต่ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีชี้แจงถึงสถานการณ์น้ำท่วมในวันที่ 6 พฤศจิกายนว่าได้ติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้และต้องเร่งรัดสูบน้ำระบายออกขณะเดียวกันก็ต้องแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนในแต่ละจังหวัดได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่แท้จริงครับ